นี่ว่าเอิ้นไก่เขย่า
แม่นครับ เนี่ยเดี๋ยวไปเบิ้งเนี่ยครับเนี่ย สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ
ไก่เขย่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ดังไฟอยู่
พบกับทีมงาน HUG EI LHI channel อีกแล้วนะครับ
ทำงานหากินหมาน
สงสัยประมาณแล้ว มันตลาดอย่างเดียวช่วงนี้
มีหยังจาน
นี่บักพริกครับ
ใส่ลายแท้
โอ้กินแมงละลายแล้วเป็นยัง แสบดากไปละ
เห็นอยู่สนาม รอ
อยู่น้ำตะกร้อ
ยังเยอะอย่างยังเยอะ
อย่างเนื้อเพื่อนนั่นละ บ่เบิดง่ายอย่างเนื้อเพื่อน
มันเสียจานน่ะ
ฮะ
เอาออกเนี่ย บ่ได้ใส่ มันมีสองอันเด้อ
อันใหม่วะเนี่ย
ฮะ
อันใหม่วะนี่วะ
บ่มันเสียหน่อยเดียว
เอาถูๆเอาก็ได้ตัว
เออ เฮ็ดแล้วกินได้เลยหิวข้าวครับ แต่ก็บ่ได้เตะ
ผักร่างกายมื้อหนึ่งครับ
ลองไม่บอก
ใส่ไปเลย
สั่งมาไหม ป้า
มีบัก
สั่งไว้อย่างไร
พริก
พริก
พิพิธภัณฑ์บอก
ข่า
เฮ้พิพิธภัณฑ์บอก
ตะไคร้
ญี่ปุ่น
นี
ใบมะกรูด
่ สั่งลอกมาใหม่ทำพิพิธภัณฑ์
เออ
ไม่ได้ไปตกนะไปโชว์
เอ้ ยยังจะสั่งเนื้อไอเขาเด้อจาน
หลอกว่ามีหลอกเนาะ
บุญกว่าบอกมึง
เมนูไก่ชนไก่ได้ปะเนี่ย อันนั้นเทียนอย่าง
อันนั้นก็เฮ็ดไว้ครับ
กิน
ใส่ตู้เย็นไว้
กินได้นี่ก็พอ
กินแต่นี้พ่อ
ใช้ยังอีกครับ
ใส่เกลือครับ
อันนี้มายังกู
ก็เขาแปดได้ไหมล่ะ
โอ้โห
วินเซิร์ฟครับวินเซิร์ฟก่อน น้อยเดียวครับ
พอเราซวยแท้อยู่กลางเขา
ตำไปตำมาโคกแตกไม่ได้กินเลยจ้ะ
ได้กินอยู่
ไก่มันเอาหัวออกมา
ฮะ
ไก่มันเอาหัวออกมา หมูเขาเลย
คนละน็อกแล้วคนละน็อกแล้ว
มันตื่นเลยมันตื่นคน
เมนูไก่เขย่าครับวันนี้
ไม่มี
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพรา ที่แซ่บๆเดือดให้กินน้ำ
ครับผม
ใส่เบิดอยู่บ่
บ่
เออคืออยู่นะอาจารย์ เฮ้ยมันจะออกแล้วเอ้ยมันจะออกแล้วพี่ <laughs> เออคืออยู่ว่ะ
ใส่เบิดเลยเตี่ย
ซ้ำนี่แหละครับ
เอาไว้คืออยู่
ไม่ใส่หลาย
มันสิคล้ายๆกันกับ
ฮะ
ไก่ใต้น้ำนะครับ
แม่นครับ มันคือกันครับกับไก่ใต้น้ำแต่เฮาเป็นแค่ว่ามันเขย่าซื่อๆครับ เฮ็ดคือกันเบิด
ใส่ไปเลย
ใส่หลายๆเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสก็ใส่
ผงชูรสใส่ทีหลังครับ
บ่ใส่แต่มาเขาก็ควรให้ขาม นี่ครับ ครัวพื้นดิน แตกเนี่ย อ๋อ ไก่ใต้น้ำอ่ะมันเขาต้องใส่พริกไทยพร้อม
แม่นอันนี้ก็ใส่
เดี๋ยวมื้อนี้บ่ใส่ว่ะ
บ่ใส่
เพราะว่ามันบ่มีครับบ่ได้ซื้อมา
ใส่พริกไทยนี่ก็ได้
ใส่หอมบ่
บ่ใส่ดอก บางคนก็ใส่นะ
บ่ มีอยู่ในใส่บ่
หน่อยเดียวใส่ไปโลด
<laughs> มีสามหัว
สามหัวใส่สามหัว
อู้หอมอ่ะ เอาละบ่เนี่ย
พอแล้วครับ ได้แล้ว
ประมาณ10 นาทีบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวเขาไปตกทีละคัน เพื่อนนะ ต้องไปไหมเนี่ยไปที่เนี้ย <laughs> วันละคือใส่อีกแล้ว
ซื้อมาเก็บสะสมไง
ตอนนั้นน้อยบ่มีเบิดในเขาเด้อไงมาอันนี้ก็ซื้อเอา
นี่
<laughs> มันเก็บกดมาแต่หน่อย
ตอนยังไงไอ้199ยังไปงานเขาเล่นอยู่แล้วไอ้เธอซันสไลด์เลย เฮ้ยหมุนนำไปนะ ไปหมุนมาหมุนบ่คือเขาใช่บ่ไปถอดของเขาออก <laughs> หมุนใส่ โอ้แต่ก็คัดสไลด์ไปตัวปรากฏมาอยู่ปากเขื่อนมันสิดึงยอด โอ้ตัวชั้นแขนนี่ก็ขึ้นมาอยู่เด้อตัวเก่าๆนะ
อืม
โอ้หิวข้าวเอ้ยเดี๋ยว
หิวเลยดิหิวแล้ว
เทสก่อนเด้อเทสก่อนเด้
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
อ เทสหมูเทสหมาก่อนเด้อ
ความหวังอยู่ที่เจ้าคนเดียว
เฮ้ยคนโต๊ะเอง
หมดตัว คารุนคารุน
เพราะว่านั่นเอา
ไปหายังของเขาเยอะ
ด้วยในยางไว้ดังไฟเหรอ
เอามาอย่างอยู่นั่นแหละท่านี่ ผมรถมันอยู่ซื้อมาใหม่แล้ว
ไหนเข้ามากินทีละ ตอนทีละตอนเลย
มันสิเบิร์ดได้ยอมไว้
ไม่มีคนกินน้ำเลย
เย้
ร่างหนึ่งกันเหลือแค่นี้เดียว
บอกว่าเลยอยู่ระวังแค่ขีด
นางคุยอยู่
มันจะออกกินมันจะออกเข้มๆมันเห็น
เอาเป็นจวดจาดเลยมันนี่
โอ้เผ็ดหลายกินน้ำอะไร
ใส่เลยใส่หลาย
ธรรมดาพอละมั้ง
เผ็ดหลายกินน้ำอะไรเด้อ
มันยังหรอกมื้อวันเสาร์แหละลางานก็ได้
แต่ซอง
แต่ก็ลาทีเดียวข่อยลาป่วย
ก็ไปให้เลย
ให้ลูกพี่นั่นให้ลูกพี่เฮ็ดเอาเองทีเดียว
เอาทางไหนที่ร้านรถก่อน เอาไปเดี๋ยวเลย ควันด้วยคน
มา
เมื่อคืนเข้าห้องเร็ว สองขวดหลับสบายเลย
ไอ้ ไก่ซื้อกินเลยอะ
ตกแล้วบ่
นี่ว่ะเพื่อนไก่เขย่า
แม่นครับเนี่ยเขย่าไปเบิ้งเนี่ยครับเนี่ย
สุดยอดดี
เอาบอกเขย่ามันสิใหม่บ่
แม่นครับ <laughs> อ้าวรอบเดียวคนไป
สุกเลยอะ
ยังครับยังครับ
เอาละอันนี้ใส่ยามไหน
ครับใส่ที่หลังครับ
โอ้
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
มันระบบแบบรวดเร็ว
ยัง จะมีรสชาติอย่างนี้
นี่บอกเขาเอื่นไก่เขย่า
แม่นครับ
ทำยังไม่ขยาวแล้วครับไม่กระชิไม้แล้วเนาะ
น้ำมีเลยจาน
เอาน้ำมันบ่ ฮะ
เอาไปจำเลยดิ
คือบ่ต้องจำดอก ใส่น้ำอีกบ่
เดี๋ยวจะคว้างสูตรแล้วเนาะ
ให้เรามาใส่เอ็นดู
ไป
เดี๋ยวขึ้นนั้น
เอาพี่เอาหลอกกันนั่นจองมา
เนาะ นี่อะไร
หลอกหน่อยอ่ะ
ไว้ให้จัดไป
เอามาเนาะเป็นอย่างดอกไปซื้อ
ซื้อไปขายได้
มาแล้วครับ
เรียบร้อยบักบุดส่งกลับบ้านเรียบร้อย
ท่านผู้ช ม
ตรงมาจาก
เสริม
นครพนมเลย
นี่บอก
ทุกโลพี่
ถูกแล้วแต่มันยังเหนียวอยู่เลยจานเลย
บอกชิมเบิ้ง
ชิมน้ำ
ชิมตอนนั่นแหละ
โอ้ยหยาบได้ ชุดนี้
เอาพี่ท่าน เอาครับปากกระเป๋ามาได้ไหนครับยกเก้าอี้มาเนี่ย
โทรศัพท์ด้วยนะโทรศัพท์ใครน่ะวางอยู่นะ
ชิม
เอาของไว้ เด็กเอามาจากไปเอามานั่ง
แซ่บ
แซ่บ
ตากคนเมื่อเดียวออกอาการเลย เมื่อที่จานเปิ้ลมาเตะตะกร้อ
เหนียวปะ
อืม
เหนื่อยไหมมันไม่มา
ในการเอาวะ
แซ่บ
แต่เหนียวอยู่ เอาไว้สักวันสั่ง
ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเขาจะไป
หน้าที่ตัวนั่งเหลืออยู่เด้อ
นี่
ตัวหนึ่งเด้อ
ไก่เดา
สองคนเลย
เอาเขย่าใกล้ใกล้เขย่าอู้ยาวจัง
เขย่าหม้อ
เขาถ่าย
ยกกันนั้น
แล้วติดลิขสิทธิ์
ต่อนี่เลย
บ่ได้เงินน้ำเขาเด้อ
พันตะไคร่นี่
มามันซื้อต้อง
เขากล้องไหม
พ่อปลูกเลย
อะไรเงิน
แต่น้ำ
มันแตกไป
ไม่เคยกินเลยพ่อปลูกเลย
เขย่าอีกด้วยครับ
เขย่าอยู่ครับ
แค่ไม่กดหลุมนะ
ซื้อมามัดเดียวนี่คือใส่เบิดเลยเนาะ
โอ้ยจมก็จมแล้วผมน่ะ
เอาไปปลูกเนี้ยอาจารย์
ปลูกไปได้แล้วปลูกบ่ขึ้นแล้ว
ปลูกข้าวสองโ
พริกเกลือมันพริกกิน
ก็อยากจะดูครับ
นี่มีสองอันเอาไปใส่แล้ววะ
เขย่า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 แล้วเอาเลยเลยอาจารย์เนี่ย
อะไรครับเนี่ยหล่นก่อน
นั่น
ด้วยนะไปลองนะ
นี่ครับหน้าตาไก่เขย่าของคนมีขวัญ
แซ่บแซ่บ
แก้ว น้ำล้างครก
บ่
กุ้ยมาล้างมือใส่เขาเอาน้ำล้างครกใส่อยู่
อีบ่าเนาะ เย้จานสวย
ตั้งไว้อย่างนี้นะ
นี่ครับเขย่าเขย่าแล้วก็เทเลย
มันเปื่อยหรอรุ่น
เอาของมาตักเอาซะ
คนไปสักเข้ามานี่ เวงเอ้ย
มาพร้อมนั่งมาพร้อมนั่งที่นี่คือพ่อ
เออมันมองตาเข้ามานี่
นี่ครับ ไก่เขย่า นี่คือไก่ไต่น้ำเนาะ
แม่นครับ
อ้าวพอแล้ว
ไม่มาแล้วฝนตก
เอาซิมซิมข้างหน้า
มันได้มาแต่
ฮะ
ยืนซิมด้วย
แรกมันตั้งแต่เข้าบ้านแล้วมันมาแล้ว
ติดมองนี้ด้วย
อ่ะ เราชิมเบิ่งครับว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ นะชิม
แต่มันบอกจะพายเนี่ยมันโลตัสอยู่
อืม
ฝนตกมาแล้วแหละ
แซ่บ
แซ่บครับแซ่บรับรองว่าแซ่บครับ
จะมีแล้วเนาะ
ตามนี้แหละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนั้นนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ